เดี๋ยววันนี้ครับเรามาลงเรือด้วยบิวธาตุมืดนะเพื่อนๆ เออหลายคนอาจจะเบื่อแบบเรือก็เล่นแต่โลนินอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนกันดูครับ
ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็ว ปลอดภัย เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ
มาถึงอาชีพแรกครับที่สำคัญนะฮะมาแทนพระนะครับเพราะว่าบิวนี้เราจะไม่เล่นพระนะก็จะใช้อาชีพนิทฮอกเนี่ยให้มอนเนี่ยกลายเป็นธาตุแสงนะครับคราวนี้เนี่ยข้อสำคัญเลยต้อง rune เจ็ดเจ็ดนะครับไม่งั้นนิทฮอกเนี่ยจะใช้ skill นี้ไป support ได้ช้านะครับเป็น skill เปลี่ยนธาตุนะให้ทำการติ๊กถูกนะครับหลังจากอัปเดต patch แล้วนะอ่ามอนก็จะกลายเป็นธาตุแสงนะครับต่อมาครับอาชีพนี้ก็มีการอัปเกรดเหมือนกันนะครับ High Rich นะฮะอัปเกรดยังไงแต่ซันก็มองว่ามันก็ยังใช้ในการ support ในการลงเรืออยู่ดีนะครับถึง High Rich มันจะอัพ damage ขึ้นมานะฮะแต่มันก็สะดวกขึ้นนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะลองปรับมาใช้เป็น damage ก็ได้ถ้าถนัดนะครับไม่จำเป็นต้องเจ็ดเจ็ดนะครับเนี่ยอย่างอันนี้นะครับจากที่กดใช่ไหมฮะกลายเป็น passive ไม่ต้องกดแล้วนะครับหลักๆก็คือใช้ skill นี้ support นะฮะในการพังเกราะแล้วก็ skill นี้ครับถ้าหลายๆคนอยากจะโจมตีนะฮะอันนี้เนี่ยก็คือปรับมาให้ตีคนเนี่ยปกติมันจะหมดหลอดใช่ไหมมันจะกลายเป็นลดเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ skill นี้ครับเวลาที่เราเนี่ย stack ข้างล่างเต็มหลอดใช่ไหมมันจะไม่เปลี่ยนท่าแล้วนะครับมันจะใช้ท่าเดียวก็คือท่าที่แรงที่สุดนะฮะในการโจมตี เอ เอ นั่นเองเห็นไหมฮะกลายเป็นโจมตีรัวๆท่าเดียวเลยอ่าท่านี้ก็เป็น damage นะครับแล้วก็อาชีพต่อมาครับอันนี้เป็นอาชีพใหม่นะฮะมอร็อกนะครับอันนี้เนี่ยควรมีอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ามันจะใช้ในการ buff ธาตุมืดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น buff damage เวทนะฮะให้นิดฮอกและที่สำคัญถ้าเกิดอยากเล่น damage นะฮะก็ต้องเป็นเจ็ดเจ็ดเพื่อที่จะได้แบบไปทำสถานะแรงๆบนเรือนะครับเออเน้นทำสถานะไปเลยไม่ว่าจะเป็น Dark Curse Fear ก็เน้นพื้นนะครับในการป้องกันให้เพื่อนๆนะฮะเนี่ยเปลี่ยนมอนให้เขาโจมตีเป็นธาตุมืดทั้งหมดนะครับเวลาโดนเราเนี่ยก็จะเบานะฮะแล้วก็พื้นอันนี้อีกอันนึงครับอันนี้เป็นพื้น buff damage ให้เพื่อนๆนะเพิ่ม damage เวทครับแล้วก็เพิ่ม damage ให้กับเอ่อ เอช พี loss ต่างๆนะครับก็คือพวกที่มันระเบิดทั้งหลายแหล่นะฮะอ่าก็คือเน้น buff นะครับอาชีพนี้แต่สามารถทำ damage ได้นะแต่มันจะลีลาหน่อยนะครับอาจจะเป็น damage สอง damage สามก็คืออาจจะเป็นตัว buff มากกว่า แล้วก็อันนี้ครับต้องใช้นะครับเป็น skill โจมตีเพื่อเปลี่ยน สถานะของศัตรูนะครับให้ติด Dark นะฮะ เอออันนี้จำเป็นมากๆเลยนะครับเอาไว้ combo กัน แล้วก็ Knight ครับอันนี้ก็ปรับมาเหมือนกัน แต่อาจจะปรับมาไว้สำหรับ support มากกว่านะครับ อืม อาจจะมาแทนพาราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่บางคนก็อาจจะบิวเป็น damage ก็ได้นะครับแล้วแต่เลย อ่าที่ buff มานะครับก็จะมีในส่วนของอันนี้ครับ อ่าเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค เข้ามานะครับสำหรับ skill หอกธาตุมืดนะฮะปกติจะไม่มี เอ็ม เอ ที เค นะครับจะเป็น เอ่อกายล้วนนะครับ แล้วก็อันนี้ครับปากดาบติ๊กถูกนะเพื่อนๆ เพื่อที่เวลาเราโจมตีไปเนี่ยจะได้กลายเป็นธาตุ Dark ทั้งหมดนะครับ เออเวลาที่ Hundred Spear อย่างเงี้ยเออ skill ที่มันเสริมๆขึ้นมานะครับจะได้กลายเป็นธาตุ Dark นะฮะ แต่คราวนี้เนี่ย เพื่อนๆก็ต้องมาดู skill นี้ครับนี่ skill ที่ปรับมาใหม่นะครับ จากที่แบบ กายล้วนกลายเป็นเพิ่มเวทเข้ามานะแต่ มันเพิ่ม rune เข้ามาด้วยเพื่อนๆฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะเล่นนะครับต้องไปทำ rune ใหม่ก่อนเป็น rune อันนี้นะครับซันทำมาแล้วนะฮะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ยังน้อยอยู่นะครับ ก็ถือว่า น่าเสียดายนะครับได้แค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับในแถวแรกนะ อ่าลองมาเล่นดูนะครับว่าจะเล่นกันยังไงนะ อ่าอันนี้เป็นรอบ test นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่า บิวสายธาตุมืดเนี่ยมันเป็นการ pre-test เท่านั้นอาจจะยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงก็ต้องรอซันทำไกด์อีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของคลิปสมาชิกไปเลยนะครับ เพราะว่าต้องใช้งบประมาณสูงนะฮะเพราะว่าแต่ละอาชีพเนี่ยอย่าง Knight เงี้ยโอ้โหต้องมา rebuild ใหม่เงี้ยครับ อย่าง Nidhogg เงี้ยเราก็ต้องกลับมา rebuild ใหม่ นะครับอย่างไฮลิชเงี้ยเราก็ต้องกลับมา rebuild ใหม่นะครับส่วนโมล็อกซันก็กำลังเล่นอยู่นะครับก็น่าจะมีไกด์เร็วๆนี้ในหลายๆคอนเทนต์นะฮะ อ่ะเปิดมาถึงนะครับเราก็มาที่กลางเรือเลยครับให้อาชีพโมล็อกเนี่ยทำการเปิดพื้นก่อนนะครับเห็นไหมฮะพื้นโมล็อกมันจะมีพื้นป้องกันกับพื้น damage นะครับ เออสังเกตดีๆนะพยายามอยู่ให้ได้ทั้งสองวงนะครับ ในส่วนของพื้นโมล็อกนะหลังจากนั้นโมล็อกก็ทำการปั่นพายุธาตุมืดเพื่อให้มันติดธาตุ Dark นะครับ อ่า damage หลักแทนโรนินของเราก็จะเป็นนิดฮอกนะครับ นิดฮอกเนี่ยให้ทำการลิงก์อาชีพที่ตีเร็วๆอ่าอย่างตอนนี้เนี่ยซันเอาอาชีพคาริสเบิร์กมานะครับหรือว่าจะลิงก์ไฮลิช หรือว่าจะลิงก์เหมาก็ได้เพราะว่าเหมาก็ตีรัวเหมือนกัน ให้นิดฮอกเนี่ยลิงก์คนใดคนหนึ่งนะครับ อ่าหลังจากนั้นครับนิดฮอกเนี่ยมันจะทำการเปลี่ยนศัตรูนะครับให้กลายเป็นธาตุแสง นะครับ เออแล้วเราก็ เอาบิวที่เราบิวมานะครับเป็นธาตุมืดเนี่ยโจมตีอัดธาตุแสงเข้าไปนะครับนิทฮอกก็จะได้เปรียบหน่อยเนี่ยลิงก์กับเหมาก็ได้นะครับ อ่าหลังจากนั้นครับอาชีพที่ ช่วย sup นะครับก็คือไฮลิชเขาก็จะมาช่วยเปิด skill พังเกราะนะครับให้บอสเนี่ยบางลงนะฮะ เออไม่จำเป็นต้องสน ignore def อะไรแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าเกราะบอสมันจะแตกนะครับหลังจากใช้ skill ของไฮลิชนะฮะ แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งก็คือ Knight นะครับที่ซันเล่นอยู่เนี่ย หลักๆเลยก็คือปักดาบที่พื้นนะครับ อ่า แล้วก็เน้นทำ damage ได้นิดหน่อยหรืออาจจะทำหน้าที่แทนพาราก็ได้ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ provoke นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำการแท้งนะฮะพยายามยืนรับ damage แทนพาราอะไรแบบเนี้ยนะฮะ แต่ว่ามันก็จะพอมี damage นิดหน่อยอาจจะไม่เยอะมาก แต่บางทีเนี่ย ถ้าสวิตช์สมุดดีๆซันว่าอาจจะเล่นเป็น damage แทนโลนินได้ก็ได้นะแต่เดี๋ยวซันขอไปทำการรีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับยังไม่ชัวร์เลยยังไม่ลงในส่วนของ item ดีกว่านะครับขอไปทำการรีวิวอีกทีหนึ่งก่อน แต่ไอเดียหลักๆเนี่ยอาชีพที่เล่นก็จะประมาณนี้ครับก็คือหลักๆเลยมีนิทฮอก โมล็อก นะครับ แล้วก็อาชีพที่เสริมๆก็อย่างเช่น เหมา คาริสเบิร์กอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ไฮลิชนะครับรวมถึง Knight นะครับ Knight เนี่ยอาจจะ มีไม่มีก็ได้นะครับแต่ว่าบางอาทิตย์อาจจะต้องใช้นะครับเพราะว่ามันเป็นสายกายที่มีไม่กี่อาชีพนะครับที่เป็นธาตุมืดนะฮะ เออบางอาทิตย์อาจจะเป็นแบบต้องพังเกาะ ที่เป็นเกาะกายภาพอะไรเงี้ยอาจจำเป็นจะต้องใช้ Knight นะครับยังไงก็บิวบิวรอกันไว้ก่อนนะครับ อ่า พอถึงด่านสามนะครับให้เราทำการตีโซก่อนนะฮะเพราะว่าโซเนี่ยมันจะ เอ่อระเบิดนะครับ อืม อาทิตย์นี้เนี่ยก็อาจจะต้องใส่เป็นบิว เอ่อกันธาตุพิษนะครับเพื่อที่จะได้ฮิลขึ้นนะฮะเวลาที่ เอ่อติดสถานะพิษนะครับไม่งั้นเราจะฮิลไม่ได้นะครับ อืมมันก็เป็นเงื่อนไขเฉพาะสัปดาห์นี้นะฮะ อ่าหลักๆก็ประมาณนี้ครับ เล่นไม่ยากเท่าไหร่นะครับ กลายเป็นว่าโรนินก็ไม่ได้จำเป็นแล้วนะครับนี่ฮอกมาแทน หรือว่าถ้าเกิดอาชีพอื่นสามารถทำ damage ได้ก็ อาจจะเป็นซาตานโมล็อกไหมหรือว่าอาจจะเป็น Knight สาย หอกไหมอะไรเงี้ยนะฮะที่มาใหม่นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวทำการ test เรื่อยๆแล้วกันแต่อันนี้เนี่ยอยากเอามาดูเพื่อให้เป็นไอเดียคร่าวๆนะครับเผื่อใครแบบ เริ่มอยากจะย้ายสายมาเป็นบิวธาตุมืดนะฮะ เออ มันก็คือบิวตรงกันข้ามกับพระนะครับ เพราะพระเนี่ยเปลี่ยนมอนเป็นธาตุมืด แล้วเอาธาตุแสงอัดเข้าไปนะครับ แต่คราวนี้Nidhogg เปลี่ยนบอสเป็นธาตุแสง แล้วเอาธาตุมืดอัดเข้าไปนะครับ อืม ก็เป็นสายตรงข้ามนะ ยังไงก็ลองไปบิวกันดูครับ คราวนี้ถ้าเกิดใครมีคำถามนะครับ ยังไงก็ลองถามถามมาได้นะฮะ แต่ส่วนของบิวอาชีพต่างๆนะครับ เดี๋ยวกำลังทำอยู่นะครับ ขอ test ให้มั่นใจอีกนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันยากพอสมควรนะครับ ขอไปขุด <laughs> ก่อนว่า เอ้ย มันเล่นยังไงนะฮะ เพราะซันก็ลืมเล่น Knight มั้งนานแล้วนะครับ ในการสวิตช์สมุดอะไรเงี้ยนะฮะ อืม โอเคนะครับ ยังไงก็ลองดู ไม่ยากนะครับ เพื่อเบื่อโรนินอะไรเงี้ยนะฮะ และรอบนี้ก็เป็น sss เรียบร้อยนะครับ เป็นการการันตีได้ว่าบิวนี้ก็เล่นได้ จบได้เหมือนกันนะครับ